ต้นเงินเงินเงิน กุลักแพลน กุหลาบหินอีกสายพันธุ์หนึ่ง สายพันธุ์นี้บ้านเรานิยมปลูกมากเลยนะคะ ใบจะเล็กกว่าต้นต้นใบเงินต้นคลาสซูล่าที่ Lunee ทำคลิปบ่อยๆ ที่ปลูกที่นี่นะคะ แต่ว่าคลิปนี้จะพูดถึงเรื่อง ปลูกต้นไม้ประดับในกระถาง และปลูกลงดินเลย เลี้ยงแบบในกระถาง และเลี้ยงแบบปลูกลงดินเลยแบบนี้ค่ะ แบบไหนที่ต้นไม้จะมีความเลี้ยงง่ายแล้วก็อายุยืน ต้นโตเร็ว อันนี้พูดตามประสบการณ์ที่เห็น ปลูกลงดินเลย ต้นไม้จะจะมีความทนทานแข็งแรง แล้วก็ ในในขณะที่ปลูกลงในกระถางสมมติว่าลืมรดรดน้ำหรือเราไปธุระนะคะ ไม่ได้อยู่บ้านเป็นอาทิตย์อย่างเงี้ยค่ะ ต้นไม้ที่อยู่ในกระถางเวลาขาดน้ำจะไปเร็ว จะออกอาการใบเหี่ยวใบแห้งเร็ว แต่ต้นที่ปลูกลงดินเขาจะได้รับความชุ่มชื่นในดินเนาะเขาจะยังสดยัง คือยังออกอาการช้า ลืมกับว่าเป็นหยังสินะคะ ยิ่งยิ่งสายพันธุ์นี้นะคะ กุหลาบหินสายพันธุ์นี้คลาสซูล่าเนี่ย เป็นไม้อวบน้ำที่ปลูกแล้วแทบไม่ต้องรดน้ำเลยก็ได้ แต่ว่าอยู่บ้านเราอากาศร้อนก็อาทิตย์หนึ่งสองครั้งก็ยังดีนะคะ ส่วนต้นนี้ ไม่ต่ำกว่าสิบปีค่ะ ถึงจะได้ความสูงประมาณนี้เป็นเม็ดเลยนะคะ สูงเป็นเม็ดเลย เป็นไม้ประดับมงคลที่ออสเตรเลียก็นิยมปลูกแล้วก็มีความเชื่อที่ว่าเขาเป็นไม้มงคลเรียกเรียกเงิน คลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ